กิจกรรมลูกข่างหลากสี วัสดุอุปกรณ์ 1. ซีดี 2. ดินน้ำมัน 3. ลูกแก้ว 4. กาว 5. สีเมจิกหรือสีเทียน 6. กระดาษ 7. กรรไกร
กิจกรรมลูกข่างหลากสีนะคะ อุปกรณ์ของเราก็จะมีกระดาษ ซีดี สีนะคะ แล้วก็ลูกแก้ว แล้วก็ดินน้ำมัน แล้วก็จะเป็นกาวนะคะ แล้วก็จะมีกรรไกรนะคะ ขั้นตอนการทำเราจะมีซีดีหนึ่งแผ่นก็มาทาบตรงกระดาษสีขาวนะคะ เสร็จแล้วให้เราระบายสีแบบนี้นะคะ ระบายสีให้หลากหลายนะคะ สีระบาย แล้วก็วิธีการทำให้เรานำแผ่นซีดีแล้วก็กระดาษที่เราเตรียมไว้ทากาวก่อนนะคะ ทากาวตรงนี้ แล้วก็ติดให้แบบนี้นะคะ ลูกแก้วของเราก็จะเอามาใส่ไว้ด้านล่าง ดินน้ำมัน ติดเลย วิธีการเล่นก็จะหมุนหมุนหมุนนะคะ ให้เป็นวงกลมนะคะ กดให้แน่นนะคะ เห็นไหมคะ หมุนแล้วกิจกรรมการทำลูกข่างหลากสีก็จบเพียงแค่นี้ค่ะ
ค่ะ หลังจากที่เราประดิษฐ์ลูกข่างหลากสีเสร็จแล้วนะคะ คุณครูจะมาแนะนำวิธีการเล่นลูกข่างหลากสีว่ามี วิธีการเล่นแบบไหน การสาธิตคือให้เด็กๆใช้มือข้างที่ถนัดนะคะ จับไปที่ ดินน้ำมันแล้วให้นักเรียนใช้มือด้านในด้านหนึ่งหมุนดูนะคะ หมุนเป็นลักษณะวงกลมค่ะ เมื่อเด็กๆหมุนแล้วจะเกิดลักษณะตามภาพวิดีโอที่คุณครูส่งให้ดูนะคะ ลองหมุนกันดูนะคะว่าจะมีลักษณะอย่างไร สีสันสวยงามหรือว่า ของใครหมุนได้หรือไม่ได้ ฝากผู้ปกครอง ส่งคลิปหรือว่าแนะนำข้อความมาทางกลุ่มไลน์ได้นะคะ ถ้ามีปัญหาอะไรสามารถติดต่อกับคุณครูได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ ค่ะ ส่วนกิจกรรมประดิษฐ์ลูกข่างหลากสี ประดิษฐ์หมวกมงกุฎเจ้าหญิงเจ้าชาย จะเป็นกิจกรรมที่เน้นทักษะด้านจินตนาการ ความคิดสร้างสรรค์ และทักษะการใช้ภาษา ด้านจินตนาการเด็กๆสามารถถ่ายทอดความคิดสร้างสรรค์โดยออกมาเป็นชิ้นงาน ว่าจะมีการประดิษฐ์ชิ้นงานของตนเองออกมาอย่างไรให้สวยงามและน่าสนใจ โดยให้ผู้ปกครองคอยดูแลอย่างใกล้ชิด อาจจะมีการแนะนำหรือพูดคุยแนะนำสีสันที่เด็กๆระบายลงไปโดยครูคอยแนะนำวิธีการสอนแก่ผู้ปกครองโดยการถ่ายทอดทางคลิปวิดีโอลงในไลน์กลุ่ม เด็กๆจะเกิดการเรียนรู้จากการทำงานเป็นกลุ่มหรือว่าการทำงานร่วมกับผู้ปกครอง เด็กๆจะมีกิจกรรม เพื่อให้เกิดการสนใจเพื่อกระตุ้นให้เด็กๆได้เกิดการเรียนรู้อย่างรอบด้าน เช่นฝึกทักษะการสังเกต จินตนาการความคิดสร้างสรรค์ ด้านร่างกาย เด็กๆสามารถบังคับกล้ามเนื้อมือให้ประสานสัมผัสกับตา ได้เป็นอย่างดี กิจกรรมเหล่านี้เป็นกิจกรรมที่ฝึกทักษะการรอคอย ให้เด็กๆได้รู้จักการแบ่งปัน การทำงานร่วมกับผู้อื่น รู้จักโทษ และประโยชน์ของกิจกรรม และสื่อสารสนเทศที่มีโดยอาศัยคำแนะนำจากผู้ปกครองและคุณครูค่ะ